เอาดิ
สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องพี่อ๋อรัชนีอีกแล้วนะคะ ฉลองอีกแล้วค่ะ ฉลองโต๊ะอีกแล้ว <laughs> ฉลองโต๊ะใหม่บ้านใหม่ สี่คน เรา
สี่คน สี่คน
หมูกระทะ อ้าว ตรงนี้วาง ตรงนี้วาง คีบขึ้น คีบขึ้น
โอ้ ร้อนมาก
ร้อนมาก ไม่ร้อนก็จะไม่สุก
โอ้โห มันเป็นเรานะ
อร่อยอยู่ค่ะ ใช้ได้ ใช้ได้
ไม่ที่มันมี
มันมีหูเลย
เหมือนที่เตางอย ดูดู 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 ดูหมาฉัน ดูหมาฉัน โอ้ย อย่างฉลาดเลยแกเอ้ย
ไหนหมูไปไหนหมดวะ
อะไรคะลูก
หมูหายจริงนัง
โอ้ย นี่ไง
ต้องซื้อหมูมาเพิ่ม
หมูแพง
เขากินแล้วนะ
หยิบมาเอง
น้องทอง ทอง ทอง เงิน เงิน โอ้ยเนาะ
ปลาพ่อไปไหนหมด
ดื้อมากอะเนี่ย เขาขึ้นมาข้างบนแล้วเขาก็สอดช่องมา มาตรงช่องอะ โอ้ย สุดยอดเนาะ หมานี่แหละ กินเท่าไรก็ไม่รู้จักอิ่ม อ่ะ ใส่เส้นหน่อยจ้ะ ใส่เส้นหน่อย
ดีนะไม่เลี้ยงหมูอ่ะ
<laughs> เลี้ยงหมูกินจุกันเองเนาะ
อ๋อ วัน
เฮ้ย เรา เส้น
แต่เราเอาตับมาเยอะอยู่นะ
กินค่ะ กิน
ซินจี้ไงมาเรา
ซินจี้คืออะไร
ไข่หลังอ่ะน่ะ
ไข่หลังก็ไข่หลังสิ
อ้าว เขาเรียกซินจี้
โอเค
เออ
ซินจี้ ไหนไปไหนมันละ
แกะใส่มาม่าหน่อย
ไม่เอาไข่หลัง
ถ่ายคลิปอยู่ กี่เดือนแล้วเนี่ย คำทอง
เออ คำมา
คำ
คำทองมากี่เดือน
คำ
ทองใหญ่อะ
ผ่านแกะ อันนี้นี่
มีแซวมาบอกว่า ถึงอ๋อจะทำงานหนักแต่ก็ไม่ผอม <laughs> แต่ผอมแล้วมันถึงวัยอ้วน วัยขนาดนี้มันจะต้องแบบ
ไม่ใช่ กินเบียร์มันต้องอันนี้ กินเบียร์มันอันนี้แหละ
พรุ่งนี้ก็ผอม ใช่ไหม อะไรนะ กินน้ำชา น้ำชา
ก็นั่นแหละ
กินน้ำชาเป็นอะไร
เป็นทุกคน
ทำให้อ้วน ใช่ใช่ กินน้ำชาทำให้ลงพุง หมูทะค่ะ หมูทะ หมูกระทะเยียวยาทุกอย่าง
นี่ผม
เครียดมาก เศร้ามาก เหนื่อยมาก ก็ต้องกินหมูกระทะ
แค่
เยียวยาทุกอย่าง
น้ำจิ้มอร่อยไหม
อ้วนอยู่แล้วก็อ้วนกว่าเดิม ก็กินหมูกระทะ
กินได้ก็ออกกำลังกายได้
เออ
แต่ไม่ออก
แต่ไม่ออก
เพราะนี่ใครอะ
กินอย่างเดียว น้ำจิ้มแบบเหลวมาก ดีมาก ชอบแบบนี้
ต้องผสม
กูก็ชอบเหมือนกัน
มันกินง่ายดี แบบมีกากมันไม่อร่อย
ปรุงไม่ใช่พริก แบบเผ็ดใส่หน่อย
ไหน
นี่แบบเผ็ด ขวดไอ้ฝาสีขาวอ่ะ มันหวาน
เอ้า มันมีแต่สีดำเนี่ย มีสีขาวเหรอ
ซื้อมาสามขวด
สองขวดเทหมดละ เทอยู่กับโอมันอ่ะ เทผสมเลย
สีไม่เหมือนกันนี่
อย่าให้เตาว่าง ให้เตาว่าง คีบขึ้น คีบขึ้น
เค็มกว่านิดนึง
เผ็ดไง สีดำมันเผ็ด
แล้วกระทะก็ซื้อใหม่เหรอ
อืม
เตาก็ซื้อใหม่โอ้โห
อืม
ใหม่หมด
มันใหม่แล้วเนี่ยนะสภาพกระทะ
ไม่ใหม่นะเนี่ย
ไม่
<coughs> ไม่ใหม่
ผู้หมวยคัดใหม่กิ๊กนะ
เพราะว่าดูจากนี่เนี่ยมันไม่ใหม่ ก็ถามก็บอกว่าไปซื้อใหม่ถามว่าไปเอาบ้านยายเลยไม่
ไม่ใหม่ ไม่ใหม่คืออะไร
ก็บอกอย่างนี้เนาะ
อ๋อพี่ว่าชีสไม่ใช่อุ้ยเผ็ดว่ะ
ลูกชิ้น
เป๊ปซี่ค่ะไอ้น้ำ
กินเราไหนเอ้ยไม่ทุกนี่เนี่ย
<laughs> ลม แก้ว แก้วรู้
ถ้ามันไม่ไหม้สักหน่อยไหม ได้หวาน หอมมากไหมเนี่ย
โอ้ย
ไม่วุ้นเส้นเหรอ
ไม่ ไม่อยากกินอะไรชิ้น
วุ้นเส้นไม่ได้ไปเอา
ถามว่ามีเหรอ
เอาก็มีที่เราซื้อมาวันไหนลูกวุ้นเส้น
อ๋อวุ้นเส้นแช่
วุ้นเส้นแช่
ซื้อมาแช่น่ะ
วุ้นเส้น ไม่ใช่วุ้นเส้นสดวุ้นเส้นแห้ง เอา ก็มันเป็นนะถ้าซื้อวุ้นเส้นสดมาทำไมทำแล้วทีมันก็เสียดิ
ไม่มีเสียดอก
มันไม่เสีย คือแบบ
ไม่รู้แหละเสียหมดแหละ
นี่ได้ กูกินหมูสักก่อนเลยไป
มาม่าจ้ะ
ขอพักเยอะ
มาม่า หมูกระทะเยียวยาทุกอย่าง
เป็นไง
ร้อน
ร้อน
ๆโอ้ยผักบุ้งหมดแล้ว มีเหลือก้านเดียว
แต่แม่ไม่เคยกินผักบุ้งเลยนะ ที่นี่เตางอยอ่ะ
อืม อืม
โหระพาตู้เย็นมี
อืม
จะซื้อมาว่า
มะพร้าวน่ะ
แกงฟักทองแต่บ่ได้แกงเลยกวางตุ้งมีนะ
ไม่เอาไม่เข้า
กุ้งเป็นไงวะอ๋อมีใบๆเหรอ
แอบดอกๆอ่ะ
ดอก ก็ไม่อร่อย
ไม่เข้า
เหรอไม่รู้ดิ อยากลองของแปลก
ก็ซื้อมาไอ้ก็เอามากินเอง
ไม่ไปเอาถ่ายคลิปอยู่ <laughs> หมูรวกหมูรวก หมูกระทะยั่วๆจ้า ยืนกินเลยฉัน กล้องนี้มันกลับกล้องมาได้เนาะ
ทำไมอ่ะ
ตับเติมไม่เอานี่เอานี่ ตัวหมู
ใช่ แค่หมูอย่างเดียว
อุ้ย
เอ้า
โอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันยังไม่ตาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนั่งก่อน
โอ้
แล้วก็ข้างล่างนะเตา
งั้นรีบล้างออกมันขึ้นเตาใหม่
โอ้ยมันจะตกอะไรตกใส่จานแค่นี้โอ้ยเช็ดเราเช็ดอีกอยู่ปลาคิริวกูเช็ดให้หมาหน่อยเถอะ
คนละผืนคนละผืน
กินไปเถอะนั่นไหนเนาะ
เราเพื่อ
ความลับ
ความลับไม่มี มือใคร
โอ้เสียงใครมีหมอมีหมอ ไม่ใช่ว่าความรักเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม่รู้รถไอ้อ๋องนะวะ
เชื้อโรคมัน หยุดทำงานแล้วมัน 5 โมงแล้ว
อยู่ๆปั่นจักรยานมา
ตกใจเหมือนกันแม่ออกไปข้างนอก
ใช่
คิดว่าคุยกับใคร
เรียก ฮะ
ก็ปั่นมามืดๆ
ใครวะ
คิดว่าจะคุยกับใครอู๋เนาะ
เออแล้วก็งงเหมือนกันใครอะ
คิดว่าคุยกับคนบ้านนี่
อืม
งงเหมือนกันว่าใครวะ นางเอามาขึ้นให้แม่หน่อย
แป๊บนึงได้ไหม
ได้ เราลืมอะไรหรือเปล่า
อยู่ไหม
ลืมกุ้ง
ไม่เอาแล้วถ้าขนาดนี้
ทำไมล่ะ
มันมีทุกอย่างเลย
เหรอไหนกุ้ง
ปลาหมึกก็มีนี่ไง ไม่มีกุ้งมีแต่ปู
ไม่อยากกินอ่ะ
เผื่อกุ้งเนาะ
ขี้เกียจแกะ
มันมีปูเดี๋ยวพอกลัวปูมันไม่สดพอเลยไม่เอามาให้
โอ้
ก็ขี้เกียจแก้นี่เนี่ยไอ้คำว่าขี้เกียจแก้นี่เนี่ยก็เลยไม่แก้ให้
ไม่ซดมันก็จะไม่มีเนื้อเนื้อ
มันจะไม่อร่อยเนี่ยมันฉุนเนี่ย
ฟังเสียงเคี้ยวอ่ะ เห็ดเข็มทองกรอบมาก
ASMR
ASMR
เอาครับ
ทุกอย่าง
ถูกแล้วตั้งนานแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยแต่ละคน เอาให้นั่งก่อนไป
มันเป็นไรแค่กระเบื้องยังไม่โดนเลย
ก็เมืองไว้อยู่กันดิน
เอาปั๊บเราหายไปไหน
มันก็เหมือนเกี๊ยวกุ้งเลยอะ
คืออะไรเหมือนเกี๊ยวกุ้งลูก
มันเหมือนออกเผ็ดๆนิดนึง
กลิ่นอ่ะ
อะไร
ใช่ได้ยังไม่ใช่ได้
เต้าหู้ อุ้ยก็เยอะเหมือนกันนะอิ่มอยู่เนาะ
อยู่สี่คน
เลือก
ผักก็มี
สี่คน
ปลาพ่อมันได้ขึ้นทันทีเลย
ซิ่งจื้อไข่หลังของโปรดของดิฉันเอง
ที่มันขึ้นเพราะอะไรรู้ไหม น้ำแข็งมันก้อยเยอะ น่ะดูเป็นตอนๆในน้ำแข็งน่ะ
นึกว่าจะบอกให้พ่อเอาปลาหมึกแว่นมันมาละ
เอามาเลย
จบ มาแต่ว่าหนูเห็นมองเข้าไปแบบว่ามีเศษอันเนี้ย
อร่อยอร่อย
น้ำแข็ง
น้ำแข็งเยอะเกิน
ก็เลยไม่พูด
ดูรอบบ้านนะ บ้านหลังนี้ยังไม่มีคนเข้ามาอยู่ แต่กลางคืนก็เอ้าใครอยู่พี่นั่นเหรอ
อยู่แล้ว ไม่ได้อยู่เลย
เอ้า
อยู่คนเดียว
ไปอยู่แต่เงียบเนาะ
เขาอยู่คนเดียว
เราก็อยู่คนเดียว
<laughs> คุย
ไม่เขาทำอะไรร้องเพลง
เอ้าเหรอแต่ไม่แกไม่เปิดไฟ
เปิดข้างใน
นอนแล้วมั้ง
หรือเปิดทางไหนแต่เขาไม่เปิดรอบนอก
ก็นอนแล้วมั้ง
เรื่องเขามานอน3 คืนเจอกลับไปนอนก็เมียแล้ว
อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ขอจบก่อนนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ
นอนทำไมวะ
บ้านเราจะมีไฟรอบบ้านอย่างว่าเลยเนาะเคยรีวิวไปแล้วเนาะครั้งหนึ่งเนาะ